สวัสดีค่ะ ที่นี่คือโครงการ Garden Tower ค่ะ เป็นโครงการของ USANA Foundation ค่ะ ซึ่งมาช่วยกันร่วมปลูกพืชผักสวนครัวให้กับโรงเรียนวัดหนองบัวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โครงการนี้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้กับโรงเรียน ทำเพื่อทุกคนให้มีพืชผักสวนครัวไว้ใช้กินใช้ใช้ค่ะ หวังว่าโครงการนี้จะเติบโตขึ้นไปนะคะ แล้วเราจะมากลับมาพบกันใหม่อีกค่ะ สร้างฝันสร้างโรงเรียนให้เติบโตด้วยมูลนิธิโครงการ USANA Foundation ค่ะ